โหรฟองสนานเผยบทความอ่านน้ำพระราชหฤทัย รัชกาลที่หนึ่ง ดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ ที่ถือกำเนิดจากพระราชพิธีพระนครฐาน หรือพิธีวางเสาหลักเมือง ที่ลัคนาสถิตราศีเมษธาตุไฟ ดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ที่ถือกำเนิดจากพระราชพิธีพระนครฐาน หรือพิธีวางเสาหลักเมือง คนศึกษาโหราศาสตร์สามารถอ่านตีความพื้นดวงชะตาเดิมได้หลายประเด็นขึ้นอยู่กับว่าจะเลือกมองแง่มุม ที่จะสกัดออกมาแบบไหน โดยการสร้างเมืองวางเสาหลักเมืองนี้ ย่อมหนีไม่พ้นที่จะผูกพัน เกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระผู้สถาปนาเมือง และราชวงศ์จักรี ตั้งแต่เมืองถือกำเนิดไปจนกว่าจะไม่มีเมือง หรือถ้าเปรียบเทียบกับคนคือเมืองตายไปแล้ว เรื่องที่ทราบและเผยแพร่กันทั่วไป ที่จะหยิบยกขึ้นมา ถึงพระองค์ท่าน คือทางเลือกสองทางของดวงเมืองที่ปรากฏเผยแพร่ในโลกออนไลน์ ในหัวข้อเรื่องที่ชื่อตำนานเสาหลักเมือง โดยขอสรุปตัดตอนว่า เมื่อเริ่มสร้างเมืองรัตนโกสินทร์ คณะโหรชี พราหมณ์ หาฤกษ์ที่วางเสาหลักเมือง ซึ่งฤกษ์นี้เมื่อหาได้และทำตามพระราชพิธีพระนครฐาน หรือวางเสาหลักเมือง ถือเป็นวินาทีแรกที่เมืองจะอยู่ไปจนกว่าเมืองจะตายหรือไม่มีเมืองรัตนโกสินทร์ในโลกนี้แล้ว ซึ่งทางโหรเรียกว่า ดวงกำเนิดของเมือง หากเปรียบเทียบกับคน ก็คือวินาทีที่อุแวแรกลืมตาดูโลกแล้ว สามารถนำวันเดือนปีจังหวัดประเทศเวลาเกิด ซึ่งสำคัญมากมาผูกดวงชะตา เป็นดวงชะตาเดิมหรือแผนที่ชีวิตอันจะบอกลีลาบุญกรรม ตั้งแต่เกิดจนตายของเจ้าชะตาได้ ขึ้นอยู่กับความรู้ของโหรแต่ละท่านที่จะอ่านหรือตีความ ตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดที่เล่าเป็นตำนานกันมา คือพระยาโหราธิบดีหรือเจ้ากรมโหรสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งท่านนี้เป็นบิดาศรีปราชญ์ กวีเอกของกรุงศรีอยุธยา พระยาโหราธิบดีมีหลายท่าน เมื่อรู้เวลาเกิด หรือเวลาตกฟากของลูกชายนำมาผูกอ่านดวงชะตาแล้ว ท่านรู้ว่าแม้ลูกชายจะโด่งดังคับกรุงศรีแต่จะตายไม่ดี ในฐานะพ่อท่านได้พยายามหาทางป้องกันไว้ให้ โดยขอสมเด็จพระนารายณ์มหาราชไว้ ถ้าศรีปราบทำผิด ขอส่งให้เนรเทศเว้นโทษประหาร แต่ในที่สุด ลูกของท่านที่ถูกเนรเทศจากกรุงศรี ก็ถูกตัดคอโดยเจ้าพระยานคร จนได้หนีเคราะห์กรรมที่ท่านอ่านไว้ไม่พ้น กลับมาที่การหาฤกษ์เกิด กำเนิดเมืองรัตนโกสินทร์ ตำนานเสาหลักเมืองบอกว่า คณะผู้หาฤกษ์ได้กราบบังคมแนวทางให้รัชกาลที่หนึ่งส่งเลือกสองทางคือ ทางที่หนึ่ง เมืองจะมีทุกข์สุขเป็นธรรมดา แต่จะออกแนว เพียงแต่มีบางช่วงที่เมืองจะตกเป็นเมืองขึ้นต่างชาติ ทางที่สอง เมืองมักจะวุ่นวาย ทะเลาะเบาะแว้งกัน อยู่ดีๆก็จะเรื่องร้าย แต่สุดท้ายจะรอด และเมืองจะไม่เป็นเมืองขึ้นต่างชาติ ย้อนกลับไปขณะที่กำลังสร้างบ้านแปงเมืองรัตนโกสินทร์นั้น คนไทยยังเพิ่งผ่านการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง และเกิดความแตกแยกกัน มาจากการปราบดาภิเษก อีกทั้งศึกพระเจ้าประดุงหรือสงครามเก้าทัพกำลังก่อตัว ตำนานเสาหลักเมืองบอกว่า ล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่ง ทรงเห็นว่าจะมีประโยชน์อะไรที่สยามจะตกเป็นเมืองขึ้นต่างชาติ จึงทรงเลือกแนวทางที่สอง คือทรงเลือกเลิกวางเสาหลักเมือง วันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน 2325 เวลารุ่งเช้าแล้ว 9 บาท หรือ 6:54 น.ลัคนาสถิตราศีเมษธาตุไฟ สำหรับท่านที่ไม่เชื่อตำนานนี้ อาจจะมองว่าเหลวไหล แต่ที่ผ่านมาอาถรรพ์ดวงเมือง ก็แสดงให้เห็นตลอดเมื่อเหตุการณ์ใหญ่ๆคือสงครามเก้าทัพ ซึ่งกำลังข้าศึกมากกว่าสยามเท่าตัว แต่เมื่อคนไทยสู้เต็มที่แล้วพระเจ้าประดุงยกทัพกลับเองเพราะมีปัญหาภายใน ต่อมาสมัยฝรั่งชาติตะวันตกล่าเมืองขึ้น สยามจำแขนขาเสียดินแดน แต่ไม่เป็นเมืองขึ้นของใครเป็นชาติเดียวในภูมิภาคนี้ ขณะเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ส่วนของสงครามมหาเอเชียบุรพา กองทัพญี่ปุ่นบุกหลายประเทศแถบนี้สู้กันตายและเสียหายมาก ไทยยินยอมให้ผ่านทางประเทศไทย และจำต้องเข้าข้างญี่ปุ่น แต่ครั้นญี่ปุ่นแพ้สงครามไทยกลับชนะ หลังไซ่ง่อน เวียงจันทร์ พนมเปญแตกเป็นคอมมิวนิสต์ กองทัพเวียดนามซึ่งขณะนั้นเป็นมหาอำนาจอันดับ3ของโลกประชิดชายแดนไทยเตรียมบุกถึงกรุงเทพเมืองเข้าที่คับขันอีกครั้ง ครั้นต่อมาวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2522 จีนทำสงครามสั่งสอนเวียดนาม ทำให้ไทยรอดจากการถูกรุกรานเพราะเวียดนามต้องถอนกำลังจากชายแดนไทยเพื่อไปสู้รบกับจีน นี่คือตัวอย่างที่พิสูจน์ทางเลือกที่ล้นเกล้ารัชกาลที่1ส่งเลือก แต่ต้องแลกด้วยความวุ่นวายชวนทะเลาะเบาะแว้งในภายใน แต่หากมีศัตรูก็ช่วยกันสู้แล้วกลับมาทะเลาะกันต่อ ซึ่งเกณฑ์นี้อธิบายง่ายๆก็คือ ดวงเมืองรัตนโกสินทร์ ถูกออกแบบให้เป็นแบบกรรไกร คลายออกหลังจากบีบเข้าหากันแล้ว พูดง่ายๆว่าวาสนาของเมืองคือ หากเกิดวิกฤตคราวใด จะคลี่คลายในที่สุด และมีโอกาสดีตามมา เฉกเช่นหลังสงครามเก้าทัพ ราชอาณาจักรสยามแผ่ขยายไปใหญ่โตมากกว่าปัจจุบันมากมาย แต่หากเมืองนิ่งๆนานๆระวังเรื่องร้ายบีบให้ต้องสู้ต่อ ตอนต่อไปจะอ่านน้ำพระราชหฤทัยของรัชกาลที่1ในดวงเมืองส่วนที่ว่าพระราชสายโลหิตของพระองค์จะรับเคราะห์ร้ายก่อนเมือง ดังที่กล่าวไว้ตั้งแต่ตอนต้น ตอนเมื่อเรียนโหราศาสตร์ใหม่ๆ พบว่าครูโหรท่านหนึ่งที่เสียดายจำชื่อไม่ได้แล้ว พยายามค้นเอกสารเก่ามาแสดงแต่ยังไม่พบ ได้อ่านพื้นดวงเดิมดวงเมืองว่า ดวงเมืองรัตนโกสินทร์นี้ เมื่อมีภัยขนาดใหญ่ๆจากดาวร้ายเข้ามาปะทะ พระผู้ให้สถาปนาเมือง และให้กำเนิดดวงเมือง คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงต้องการให้พระราชสายโลหิตของพระองค์รับเคราะห์ไปก่อนเมือง คราวนั้นผู้เขียนตั้งคำถามกับตัวเองเอาอะไรมาอ่าน จนเมื่อตั้งแต่มนุษย์จะอยู่จรศูนย์เจ้าของภัยอาเพศ การปฏิวัติเหตุร้ายที่เกิดไม่คาดฝัน การผลัดเปลี่ยนพลัดพรากเศร้าโศกรวมทั้งโรคระบาดขนาดใหญ่ ที่เกิดแบบไม่คาดฝันเดินเข้าราศีเมษ ทับลัคนาและพระอาทิตย์ดวงเดิมดวงเมืองเป็นรอบที่3ตั้งแต่ตั้งเมืองรัตนโกสินทร์ ระหว่าง 6 มีนาคม 2559 ถึง 8 กรกฎาคม 2565 เมื่อเฝ้าดูเหตุร้ายแรงใหญ่ๆจริงๆที่เกิดในเมืองจากดวงดาวนี้ ผู้เขียนก็ตาสว่างโร่ ด้วยสองเหตุปรากฏการณ์ในเมือง ที่สำแดงให้เห็น วันที่ 13 ตุลาคม 2559 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นหนึ่งพระราชสายโลหิตของในหลวงรัชกาลที่ 1 เสด็จสวรรคต เหมือนจะเตือนถึงเหตุร้ายแรงที่จะเกิด ต่อมาเหมือนดังที่ครูโหรท่านนั้นอ่านไว้ เพราะต่อจากนั้น ภายใต้อิทธิพลของมฤตยูจรยังคงทับลัคนาและอาทิตย์ดวงเดิมในราศีเมษ เคราะห์ใหญ่ก็เข้าสู่เมืองและประชาชนเดือดร้อน เจ็บไข้ได้ป่วย ล้มตาย พลัดพราก ปิดเมือง ทำมาหากินไม่ได้ เพราะโรคระบาดขนาดใหญ่ของโลก คือโควิด -19 เริ่มเข้ามาครั้งแรกตั้งแต่ 13 มกราคม 2563 จนถึงบัดนี้ เข้าสู่ช่วงใกล้จะจบบาดแผลจากโควิด -19 ผู้เขียนก็หาคำตอบทางโหรพบว่า พระราชสายโลหิตของรัชกาลที่ 1 รับเคราะห์ก่อนเมืองอย่างไร โดยอ่านจากดวงเมืองและการเดินหรือโคจรของดาวร้ายขนาดใหญ่ คือมฤตยูจรเป็นตัวอย่างคือ 1. ในสภาวะปกติ มีภาวะผิดปกติ ดาวทุกดวงทั้งดาวดีและดาวร้าย จะเดินทวนเข็มนาฬิกา รวมทั้งมฤตยูจรด้วย ยกเว้นพระราหูจร 8 และพระเกตุจร 9 ที่เดินตามเข็มนาฬิกาสวนกับดาวอื่น 2. ดูทวนเข็มนาฬิกาที่ราศีเมษ ลัคนาเมืองสถิตอยู่ที่ท้ายราศีที่ 23 องศา 40 ลิบดา 3. ดูทวนเข็มนาฬิกาที่ราศีเมษก่อนถึงลัคนามีพระอาทิตย์ดวงเดิมสถิตอยู่ด้วย โดยตั้งอยู่ต้นราศีกว่าคือที่ 10 องศา 42 ลิบดา อ่านพระอาทิตย์นี้ ความหมายทางโหรอ่านได้หลายอย่าง หนึ่งในความหมายหลักทั่วไป คือคนมียศมีศักดิ์ และหากอ่านตามเรื่องราวของดวงเมืองแล้ว เป็นตัวแทนภพที่ 5 ปุตตะ หรือลูกหลานพระราชสายโลหิตของล้นเกล้ารัชกาลที่ 1 พระผู้สถาปนาดวงเมือง ฉะนั้นในสภาวะการเดินปกติ ไม่ว่าเรื่องดีร้ายจากดาวดีดาวร้ายที่จะให้คุณโทษกับลัคนาหรือเมือง เมื่อเดินเข้าราศีเมษจะปะทะกับพระอาทิตย์ หรือพระราชสายโลหิตของรัชกาลที่ 1 ก่อนจะถึงลัคนาเมือง ยกเว้นราหูกับเกตที่เดินสวนกับดาวอื่น ผลจะออกที่ลัคนาเมืองก่อนผลกับพระอาทิตย์ เมื่อมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ปกติคนในเมืองก็จะสุขสงบไป เหมือนโหรทำนายเรื่องดีๆ เมื่อเกิดเหตุขึ้นคนรับคำทำนาย มักจะไม่สนใจ หรือใส่ใจหรือจำไม่ได้ แต่เมื่อใดก็ตามหากมีเรื่องร้ายเกิดในเมือง โดยเฉพาะเหตุการณ์ใหญ่ๆที่กระทบชีวิตขวัญใจนั้น ย่อมเดือดเนื้อร้อนใจ อกสั่นขวัญแขวนไปทั้งเมืองเฉกเช่นการมาของโควิด -19 แม้พระองค์จะช่วยอะไรไม่ได้แล้ว แต่น้ำพระราชหฤทัยของล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่ง ทรงต้องการให้พระราชสายโลหิตของพระองค์แบ่งเบารับไปก่อนบ้าง ในบางสถานการณ์ใหญ่ๆเพราะยังมีการเดินผิดปกติของดาวที่อาจจะเกิดกับลัคนาก่อนพระอาทิตย์ดวงเดิมได้ เฉกเช่นเมืองเสียในหลวงรัชกาลก่อนโควิด -19 อาละวาด และเร็วๆนี้ที่พระมนุษยูจรที่เดินจากราศีเมษไปพฤษภ ตั้งแต่ 8 กรกฎาคม 2565 ยังเดินผิดปกติกลับมาราศีเมษระรานลัคนาและอาทิตย์ ดวงเมืองอีกรอบยิ่งเกิดเหตุชัดเจน2เหตุการณ์คือ วันที่ 14 ธันวาคม 2565 เวลาประมาณ 18:20 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา หรือพระองค์ภาของพระสงฆ์นิกรผู้จงรักภักดี หนึ่งในพระราชสายโลหิตของพระผู้สร้างสถาปนาเมืองหมดพระสติที่ปากช่องนครราชสีมา ขณะนี้ยังประทับอยู่โรงพยาบาลจุฬา ต่อมาวันที่ 18 ธันวาคม 2565 เวลาประมาณ 23:30 น.เรือหลวงสุโขทัยจมกลางอ่าวไทย ห่างจากท่าเรือบางสะพานประจวบคีรีขันธ์ 20 ไมล์ ในฐานะโหรสมัครเล่นที่เกิดหลังวังเสาหลักเมืองหลายร้อยปี ได้เห็นจัดจะก็คราวนี้ถึงน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อภัยขนาดใหญ่ยักษ์มาและอยากบอกให้รู้กัน ตอนต่อไป จะสกัดเฉพาะอิทธิพลของพระเสาร์จรเจ็ดเทพเจ้าแห่งความระทม เจ้าของโทษทุกข์ที่จะย้ายราศีวันที่ 1 มีนาคม 2566 ต่อดวงชะตาเมือง และคนทุกลัคนาราศีมาเพื่อทราบและเตรียม